ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมปลูกฝันปั้นแต่งเพิ่มแรงใจในบุคคลออทิสติกครอบครัวและเครือข่ายสังคม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมวิชชิ่งซี่รีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายประจวบรักแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดโครงการกิจกรรมปลูกฝันปั้นแต่งเพิ่มแรงใจในบุคคลออทิสติกครอบครัวและเครือข่ายสังคม นางสาวธัญชนกศรีอัมพร ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติก จังหวัดขอนแก่น
อีกทั้งเป็นส่งเสริมภาวะใกล้เคียง
กล่าวว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้
มีศักยภาพสามารถดำรงครอบครัวคนพิการ
เพื่อให้คนพิการครอบครัวคนพิการและเครือข่ายได้ทราบถึงสิทธิและ
และเครือข่ายที่
สวัสดิการของคนพิการรวมถึงการส่งเสริมความรู้ในการดูแลและเทคนิคการปรับพฤติกรรมไม่พึงประสงค์บุคคล
บุคคลออทิสติกและผู้มี สัมพันธภาพที่ดี ป้องกันและลดความรุนแรง
ออทิสติก และผู้มีภาวะใกล้เคียงให้แก่ครอบครัวบุคคลออทิสติก
โดยมีกลุ่มเป้าหมายในวันนี้ รวมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบครอบครัว
และภาคีเครือข่าย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมและสร้างสัมพันธ์ที่ดีป้องกันและลดความรุนแรงในครอบครัวบุคคลออทิสติกและผู้มีภาวะใกล้เคียงโดยมีกลุ่มเป้าหมายรวมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน การจัดกิจกรรมครั้งนี้จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวันแรกมีการบรรยายเรื่องสิทธิและสวัสดิการคนพิการ การจ้างงานคนพิการในหน่วยงานของรัฐ และความรุนแรงในครอบครัว กิจกรรมวันที่สอง ศิลปบำบัดสานสายใยครอบครัว กิจกรรมเพ้นกระถางสานใยรักครอบครัว กิจกรรมเติมสีเติมฝันสานใยรักครอบครัว กิจกรรมวันที่สามมีการบรรยายเรื่องสถานการณ์ปัญหาพฤติกรรมบุคคล ออทิสติก และการส่งต่อทางด้านสาธารณสุข และการบูรณาการประสานความรู้สึกในบุคคลออทิสติก การจัดโครงการครั้งนี้ได้รับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริม และพัฒนาชีวิตคนพิการ ทีมข่าว KKnews รายงาน
นี้ค่ะ ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นค่ะ เราได้จัดโครงการดีๆให้กับน้องๆออทิสติก แล้วก็เครือข่ายของเรานะคะ ชื่อโครงการปลุกฝันปั้นแต่งเพิ่มแรงใจในบุคคลออทิสติกและครอบครัวค่ะ วันนี้กิจกรรมวันนี้ค่ะ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้น้องๆคนพิการของเรานะคะ และครอบครัวเนี่ยได้รับทราบถึงสิทธิสวัสดิการที่เรามีที่กระทรวงพมมีให้ในปัจจุบันนะคะ ว่าน้องๆได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ้างงาน หรือในเรื่องของเอ่อเบี้ยต่างๆนะคะ หรือว่าสิทธิสวัสดิการอย่างอื่นที่ทางรัฐบาลกระทรวงพมมอบให้นะคะ โครงการวันนี้ค่ะ นอกจากเรื่องสิทธิ์แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของเอ่อความรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันความรุนแรงในครอบครัวนะคะ ว่าสายสัมพันธ์ในครอบครัว สานสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยเรามีกิจกรรมหรือมีวิธีการยังไงบ้างนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ในวันที่สองเราก็จะเป็นในเรื่องของศิลปะบำบัดเป็นกิจกรรมให้น้องๆได้ทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอ่อเพ้นกระถางนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการกอดสีนะคะ แล้วก็จะมีช่วงเย็นค่ะ เราจะมีเป็นกิจกรรมเป็นดนตรีด้วยนะคะ จะได้ให้ผู้ปกครองเครือข่ายนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกันในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนวันที่สามค่ะ จะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรับพฤติกรรม เนื่องจากน้องๆออทิสติกในวัยรุ่นที่เราดูแลอยู่ค่ะ เขาอยู่ในช่วงของวัยที่เริ่มมีพฤติกรรม ในการแสดงออกนะคะในเรื่องของกรที่เป็นมืออาชีพในเรื่องของการดูแลการปรับพฤติกรรมค่ะมาให้ความรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติกับครอบครัวผู้ปกครองของเราค่ะก็วันนี้ค่ะนอกจากกิจกรรมทั้งสามวันแล้วค่ะแล้วก็ยังมีเครือข่ายในพื้นที่ที่เราดูแลอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นอำเภอเวียงเก่าอำเภอซำสูงหรือว่าจะเป็นอำเภอพระยืนก็ตามค่ะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้รู้จักน้องๆออทิสติกของเรามากยิ่งขึ้นค่ะก็กิจกรรมดีๆในวันนี้ค่ะเราได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะแล้วคิดว่าในโอกาสต่อๆไปเราก็จะมีโครงการดีๆแบบนี้ให้กับผู้ใช้บริการครอบครัวและน้องๆออทิสติกอีกค่ะ